มาพบกับเตนะคะ นักลงทุนเพื่อการเดินทาง คลิปนี้เป็นคลิปที่บูดาเปสต์เป็นคลิปสุดท้ายแล้วค่ะ ก่อนหน้านี้พาไปเที่ยวบูดาเปสต์มาสองคลิปแล้วนะคะ อันนี้คือที่เขารอรถขึ้นรถเมล์กันนะคะ ปกติเวลาเตไปเตชอบไปดูรถเมล์ไปดูสถานีรถไฟ ตู้กดตั๋วค่ะ ก็คือที่นี่คนต่างชาติก็ ค่อนข้างเยอะกว่าที่อื่น เพราะเป็นประตูสู่ยุโรปตอนออกนะคะ
เรามายุโรปตะวันออกนะคะ ก็ได้เห็นความแตกต่างไม่ว่าจะเป็นรถไฟหรือสถาปัตยกรรมต่างๆ และหน้าตาผู้คนก็จะไม่เหมือนฝั่งยุโรปตะวันตกเลยค่ะ ก็ทำให้เราได้รู้เลยว่าทำไมยุโรปตะวันตกรวยกว่ายุโรปตะวันออกนะคะ
ตอนนี้อยู่ที่สถานีรถไฟนะคะ มาดูสถานีรถไฟอันนี้เป็นสถานีรถไฟที่ใหญ่ที่สุดของเมืองบูดาเปสต์ประเทศฮังการีนะคะ เพราะว่าเดี๋ยววันรุ่งขึ้นเราจะต้องขึ้นรถไฟกลับไปที่ออสเตรีย แล้วก็กลับไปบ้านที่สวิตค่ะ ต้องมาดูล่วงหน้าจริงๆ แต่เป็นคนหนึ่งที่เวลาไปประเทศไหนชอบดูรถสาธารณะ มันบ่งบอกอะไรหลายๆอย่างมากเลยค่ะ เพราะรถสาธารณะมันก็จะได้เจอผู้คน ทั้งหลายระดับเลยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นยุโรปอะค่ะ จะไม่เหมือนที่อื่นก็คือไม่ว่าคนจนคนรวยเขาก็ขึ้นรถสาธารณะ ถ้าคนมีตังค์เขาก็ขึ้นชั้นหนึ่งเนาะ ถ้าคนแบบทั่วไปเขาขึ้นชั้นสองอะไรเงี้ย แล้วก็ตอนขากลับเนี่ยก็คือเจอคน สวิตเยอะมากนะ แล้วก็เจอคนฝั่งยุโรปตะวันตกมาเที่ยวบูดาเปสต์เยอะเลยค่ะในช่วงคริสต์มาสนะคะ เพราะว่าวันที่เราถ่ายกันวันนั้นเป็นวันสิ้นปีค่ะ เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบสาม นะคะ อันนี้คือหน้าสถานีรถไฟ รู้สึกเตเป็นนักลงทุนเพื่อการเดินทางอะค่ะ เวลาไปไหน ถ้าเราได้สัมผัสบรรยากาศท้องถิ่น เราก็จะได้รู้ว่าประเทศเขารวยยังไง มีเงินทอง มีการเก็บเงิน ทำธุรกิจยังไง อันนี้เป็นเหมือนห้องสมุดอะค่ะ ที่เขาแจกหนังสือฟรี เราก็สามารถหยิบหนังสืออ่านได้ แต่วันนั้นมันปิด เราก็เลยไม่ได้ใช้บริการนะคะ แล้วฝั่งยุโรปตะวัน ตกหรือตะวันออกอะค่ะ เป็นประเทศที่เขากำลังจะทำทวีปให้เขาเป็น Green Economy นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะเห็นจักรยานให้เช่าราคาดีมากนะคะ แต่ว่าวันนั้นเต้ไม่ได้ขี่เพราะว่ามันหนาว แล้วก็มีสกูตเตอร์ทุกที่เลย ไม่ว่าจะไปฮังการี ไปเช็ก ไปออสเตรีย สวิตเซอร์แลนด์ อะไรเงี้ย คุณก็จะเห็น จักรยานให้เช่าหรือสกูตเตอร์ไฟฟ้าเยอะมากตามที่สาธารณะ อันนี้เป็น Hero Square นะคะ ที่เราไปเที่ยวกันเป็นจุดกลางเมืองเนี่ยค่ะ มีรถทัวร์มาจอดก็คือเป็นจุด checkpoint ที่นักท่องเที่ยวทุกคนที่ไปฮังการีก็ต้องไปจุดนี้เป็นจุดถ่าย รูปที่สำคัญที่สุดของประเทศฮังการีค่ะ และหลังจากที่เราถ่ายรูปเดินช้อปปิ้งชมวิวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กำลังจะเดินไปที่แม่น้ำดานูบนะคะ เป็นศูนย์กลางอีกอันนึง ที่สำคัญมากของเมืองนี้นะคะ ก็คือระยะทางเขาแนะนำให้ขึ้นรถรางไป มันจะมี metro นะคะ รถใต้ดิน แต่ว่าเตกับคุณนิดเป็นคนที่ชอบเดิน แล้ววันนั้นก็อากาศดี วันนั้นที่ไปก็อากาศ ลบสิบได้อยู่นะคะ ก็คือก็หนาวอยู่เนี่ยค่ะ นี่ก็เป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าระหว่างทางที่เราเห็น แต่คนเดินไปเยอะมาก ประเทศก็คือไม่ไม่ต้องกลัวแบบ อันตรายเลย ถ้าเกิดเราเดินจริงๆเราระวังนิดนึงก็จะไม่ได้เจอแบบโจรเหมือนที่เขาบอกยุโรปตอนออกโจรเยอะ ตอนที่เราไปเราไม่แต่งตัวอะไรเยอะก็เลยไม่ได้เจอค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นแม่น้ำดานูบ ของกลางเมืองของเมืองหลวงฮังการีค่ะ ก็คือคนเยอะมาก เพราะว่ามันเป็นจุดที่แบบเดินชมวิว แล้วก็มี บูดาคาเซลนะคะ ก็คือต้องขึ้นรถรางไปวันนั้นคนเยอะมากต้องต่อคิวนานเตกับคุณนิดก็เลยไม่ได้ขึ้น ก็เลยเดินชมแค่บรรยากาศแม่น้ำดานูบนะคะ แล้วก็เดินไปฝั่งตรงข้ามก็จะมีร้านแบบเป็น เหมือนอารมณ์ take away อะค่ะ ให้กินแล้วคุณนิดเขาก็ซื้อไวน์ร้อนอะไรเงี้ยก็มีเครื่องดื่มขาย คนก็เยอะค่ะเนี่ยค่ะ จริงๆเขามีล่องเรือด้วยมีถ้าหน้าร้อนจะเป็นล่องเรือ มีทานอาหาร มีแบบชมวิวอะไรเงี้ยแต่ในช่วงหน้าหนาวล่องเรืออาจจะไม่เยอะเพราะว่าลมแรงอะค่ะ อันตราย ก็เลยจะเป็นลักษณะแบบเดินชมวิวถ่ายรูปอะไรเงี้ยบรรยากาศสวยมากค่ะ ถ้าใครยังไม่เคยไปยุโรป ประเทศนี้ราคาดีกว่า ประเทศที่ที่เขาไปกันอิตาลีฝรั่งเศส หรือว่าแบบสเปนโปรตุเกสสวิตเซอร์แลนด์อะไรเงี้ย ถ้าคิดว่างบน้อยแล้วอยากจะเริ่มต้นที่ยุโรปแต่แนะนำประเทศฝั่งยุโรปตะวันออก ก่อนเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าบรรยากาศดี คน friendly มากกว่าฝั่งตะวันตกมากๆ แล้วก็สบายกระเป๋า ที่นี่ช้อปปิ้งก็เยอะไม่น้อยกว่าฝรั่งเศสนะคะ หรือว่าประเทศฝั่งตะวันตกเผลอๆอาจจะได้ tax refund เยอะกว่า อันนี้คือเขารอขึ้นบูดาคาเซลกันค่ะ ค่ะ เป็นฝั่งตรงข้ามที่จะเดินข้ามมา ก็ประเทศทริปนี้นะคะสามวันสองคืนประทับใจมาก ได้ความรู้เรื่องการเงินเรื่องการลงทุนจุกๆเลย ถ้าใครชอบฝากกดหัวใจนะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลย แล้วก็ทริปนี้ต้องขอบคุณการลงทุนคริปโตนะคะ แล้วก็หุ้นด้วยนะคะ ที่ทำให้เตมีทุนทรัพย์มาเที่ยวในทริปปีใหม่นะคะ ก็อยากให้ทุกคนมีความรู้เรื่องการเงินเรื่องการลงทุนเวลาไปเที่ยวต่างประเทศก็อยากให้มองหาไอเดีย ในการที่ทำให้คุณไปเที่ยวแล้วสุขใจสบายใจเสพบรรยากาศแล้ว กลับมาทำให้พอร์ตเกษียณของคุณเติบโตขึ้นนะคะ ในประสบการณ์ที่เราได้ไปเห็นที่ไม่เหมือนกับประเทศไทยนะคะ แล้วถ้าเกิดใครชอบอยากเรียนรู้เรื่องคริปโตเคอเรนซีอยากจะเริ่มต้นเตมีหนังสือที่เตเขียนกับคุณนิสนาถนะคะ ชื่อคนธรรมดารวยได้ด้วยบิตคอยน์และคริปโต เล่มนี้รวบรวมประสบการณ์ของเรานะคะ ที่เราอยู่กับตลาดคริปโตมา สิบสาม ปีแล้วนะคะ ถ้าใครสนใจก็กดตะกร้าหน้าช่องได้เลยนะคะ ส่วนใครถ้าเคยไปบูดาเปสต์มาแล้ว หรือไปยุโรปตะวันออกมาแล้ว หรือชอบคลิปนี้ก็คอมเมนต์คุยกันได้แชร์ประสบการณ์กันได้นะคะ ขอตัวไปเที่ยวบูดาเปสต์ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ